ส่วนภายในกล่องนะครับก็จะมีตัว BB นะครับ1อันลูกกระสุนนะครับ back strap นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้สี สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆมาพบกันเสมอนะครับ กับช่อง Root & Ren Airsoft นะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับมาดูในส่วนของ บีบีกันนะครับของ Tokyo Marui นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Glock 17 Gen 5 นะครับ ซึ่งก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ก็เอามาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อคนที่เพิ่งเข้าจะมาเห็นในช่วงหลังนะครับ อาจจะสนใจ ก็ packaging ของ Glock 17 Gen 5 นะครับ ก็จะดู หรูหรานะครับนะฮะเป็นดีไซน์ packaging ตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่จะให้รายละเอียดกับทางในส่วน packaging นะที่เราซื้อมานะครับ พอเปิดกล่อง cover ด้านในนะครับ ก็จะเห็นว่ามี inner cover box อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ Esprit and the Tokyo Marui นะครับ สีส้มนะครับสะอาดตานะครับ ดูมี อะไรลึกๆข้างในที่ทำให้น่าค้นหานะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับ ก็ปกติครับนะก็มีmanual นะครับ ตามสไตล์ของ Tokyo Marui เขานะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็สามารถอ่านหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนภายในกล่องนะครับก็จะมีตัว BB นะครับ1อันลูกกระสุนนะครับ back strap นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ 4 แบบนะครับ แล้วก็magazine 1อันแต่นี้ผมเปลี่ยนส้นรองแม็กนะครับ เป็นอลูมิเนียม เพราะว่าไปแข่ง IPSC มานะ ครับก็จะต้องเปลี่ยน ถ้าเป็นส้นแม็กเดิมก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็น่าจะไม่ทนนะครับในส่วนของการ drop แม็กนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ถึงแม้ว่าตัวสไลด์ของ Tokyo Marui นะครับจะเป็นพลาสติก แต่สีสันที่เขาทำ texture ต่างๆ ก็จะดูสวยงามนะครับ มีลักษณะของการลาย texture ที่เป็นสอดร่องลึกลงไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวสไลด์ด้านหน้านะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ ก็มีstripping นะครับที่ด้ามจับนะครับจากมือนะครับทำให้สามารถที่จะ กระชับได้แน่นนะครับ ก็ตัว ไกก็จะเป็น safety ในตัวนะครับ ถ้ากดข้างๆเนี่ยยังไม่ได้ต้องกดไปทั้งหมดนะครับนะฮะ ส่วนของตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับลักษณะของตัวสไลด์ที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวปุ่มนะครับในส่วนของ ปลดแม็กนะครับเดี๋ยวลองใส่แม็กดูนะครับ เพื่อความ ชัดเจนนะครับ ก็เป็นปุ่มปลดแม็กนะครับ ก็ สไลด์ ลงอย่างง่ายนะครับด้วยน้ำหนักมันเองนะครับ ไม่ต้องดึงนะครับนะฮะ ผมว่าดีนะครับ ตอนไปแข่ง IPSC ก็จะทำให้คล่องด้วย แล้วก็มีลักษณะของการล่องเว้านะครับ เวลาที่เรา จับนะครับ ก็จะล่องลงนิ้วโป้งพอดีนะครับ พอจับเข้าไปปุ๊บทาบนิ้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะลงพอดีนะครับ สามารถที่จะบังคับนะครับมา BB นะได้อย่างดีมากนะครับนะครับ ส่วนศูนย์เล็งนะครับ ก็จะเห็นว่าสีขาวนะครับสว่างไสวนะครับ เวลาเล็งปุ๊บนะก็จับได้ง่ายนะครับ เวลาที่เราไปเล็งศูนย์นะครับนะฮะ ก็จะทำให้ล็อกเป้าได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ได้ประโยชน์จากตัวศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือภาพลักษณ์นะครับนะ ส่วนด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ guide rod ก็แน่นฟิตนะครับ ด้านหน้านี่ก็ ลูก ไกด์นะท่อนอกต่างๆนานา ก็ฟิตกับโครงสไลด์พอดีนะครับ เป็นการดีไซน์ที่ดีนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูสไลด์ด้านในนะครับ ที่การแกะสไลด์ก็ต้องนะ ดึงคันนะครับ ตรงนี้ออกมานะครับ ก็ดึงขนาดนิดนึงนะครับ แล้วก็ ไปด้านหน้านะอ๋อโทษทีลืมไปต้องปลดแม็กก่อนครับนะถึงจะทำได้นะครับ ปลดแม็กปุ๊บนะครับ ก็ดึง คันข้าง ขึ้น ตรงล็อกนี้นะครับนะฮะ มันจะแน่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามีตัวช่วย <laughs> โอเค นะครับพอดี ทำผ่านกล้องก็จะลำบากนิดนึง การดีไซน์ด้านในก็จะเป็นลูกสูบใหม่นะครับ ที่สามารถที่จะมีบรรจุแก๊สได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัว guide rod ก็ดูใหญ่นะครับนะแข็งแรงนะครับ นะฮะ ก็เป็นดีไซน์ที่ดีนะครับโอเค ส่วนด้านในของฝั่งโครงล่างก็จะดูแน่นหนานะครับแน่นไปด้วย part ต่างๆนะครับ อันสีน้ำเงินนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม สไลด์เอาไว้ล็อกนะครับ สามารถสไลด์มาล็อกได้ นะครับ อันนี้คือล็อกนะครับ นี่คือ unlock นะครับ โอเค ก็เป็น safety อีกอย่างหนึ่งเวลาใส่เข้าไปนะครับ โอเค เวลาเราดูสไลด์นะครับ ก็จะเห็นว่าลื่นนะครับ ไม่มีจังหวะการค้างของตัวสไลด์นะเหมือนบางยี่ห้อนะครับที่ทำกล้องออกมานะครับ ก็ดู แข็งแรงมั่นคงนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวสไลด์พลาสติกก็ตาม ลองใส่ดูนะครับ นี่คันค้างสไลด์นะครับปลดคันค้างสไลด์นะครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับนะแต่เป็นลักษณะที่เรายังไม่ใส่ลูกนะครับไปดู stroke ดูของมันเป็นไง เสียงหนักแน่นนะครับ ปลดคันค้างสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดใช้แก๊สขนาด 9 กิโลนะครับ ก็จะมีเสียงหนักแน่นนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้เอาไปแข่งตัว IPSC แล้วนะครับ ก็เป็นปืนอันหนึ่งที่ชอบครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม